สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาดูคลิปนี้นะคะสูตรสองตัวล่างของเราสูตรนี้ยังเดินดีนะคะ สูตรหลักหน่วยนี้ยังเข้านะคะเราก็มาหาหลักสิบออกมาจับคู่กับ สูตรเก่านี้นะคะมาปรับปรุงเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชม สูตรหลักสิบของเรามันหลุดไปนะคะแต่ว่าหลักหน่วยนี้ยังเข้าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาสูตรใหม่มาจับกับหลักหน่วยสูตรเก่านี้นะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่านคำเตือนสักหน่อยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมหากว่าได้ไปแล้วนะคะ วิธีการคำนวณนะคะท่านผู้ชม ส่วนที่เอามาตั้งค่ะอันนี้เป็นหน้าคอนหนึ่งนะคะอันนี้ก็หลักแสนหน้าคอนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะหน้าคอนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเป็นสูตรไหนกันบ้างนะคะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาหาหลักสิบกันนะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะก็ยังเป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์หนึ่งค่ะ หลักหน่วยค่ะ เอา เอาแปดมาบวกเจ็ดเป็นสิบห้าค่ะเอาห้ามาบวกหกค่ะลงท้ายเลขหนึ่งค่ะ อ่าหนึ่งหกค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกค่ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกค่ะ อ่าหกหกนะคะก็เป็นสิบสองนะคะ อ่าสองสามนะหกบวกเก้านะคะก็เป็นสิบห้าเอาห้ามาบวกหกก็เป็นหนึ่งค่ะ อ่าหนึ่งหกค่ะ สองหนึ่ง สองหกค่ะ แล้วก็สามหนึ่ง สามหกนะคะ อ่าคู่ที่เข้านะคะคือเข้าคู่นี้เลยนะคะท่านผู้ชม อ่าเข้าคู่นี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็สองสองนะคะก็เป็นสี่ค่ะ สี่ห้าค่ะ แล้วมาหลักหน่วยกันนะคะ เก้าบวกเจ็ดค่ะก็เป็นสิบหกนะบวกศูนย์ก็ยังเป็นสิบหกนะเอาหกมาตั้งค่ะบวกห้าแต้มเป็นหนึ่งนะคะ อ่าสี่หกค่ะ สี่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ห้าหก ห้าหนึ่งนะคะอ่างวดที่เพิ่งออกไปนะคะอันนี้จะเป็นสูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สูตรใหม่นะท่านใดชอบค่อยตามนะคะส่วนสูตรนี้ก็ยังน่าสนใจนะคะท่านผู้ชมน่าตามอยู่นะคะ สูตรนี้เพิ่งเข้ามาไม่กี่งวดเองนะคะที่เราเอามา ที่หลักสิบนี้นะคะเดี๋ยว งวดที่จะออกนี้นะเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูนะคะสูตรเก่านั้นมันเป็นยังไงนะคะ อ่านี่เป็นหน้าคอหนึ่งนะคะนี่จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนี่ก็หน้าคอหนึ่งค่ะ เอาสี่มาบวกสี่นะคะก็เป็นแปดค่ะ แปดเก้าค่ะ สามบวกศูนย์บวกหกนะคะก็เป็นเก้าค่ะท่านผู้ชม เก้าสี่ค่ะลองมาจับคู่กันดู แปดเก้านะคะ แปดสี่ค่ะ เก้าเก้า เก้าสี่ค่ะอ่าเราเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดนะคะทำไมถึงเพิ่มเติมเข้าไปนะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เราก็เพิ่มเข้าไปแบบนี้สักหน่อยนะคะท่านผู้ชม เพิ่มเข้าไปแบบนี้สักหน่อยนะคะ อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะทำไมถึงให้เพิ่มเติมนะคะอาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นสูตรเก่าของสูตรนี้นะคะสูตรนี้นะยังเข้านะคะแล้วก็พี่ช้างก็มาหาใหม่แบบนี้นะคะจะเป็นสูตรนี้แหละค่ะสูตรปรับปรุงนะคะก็มาหาใหม่เนาะ สูตรเก่าของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าอย่างนี้ค่ะ อ่างวดที่เราคำนวณนี้นะงวดที่เพิ่งออกไปนะคะทำไมถึงมาหาตรงนี้นะ แต่ลองดูดีๆนะอันนี้เขาชนกันก็มาที่ตัวเลขหนึ่งแต่เขาไม่มาสองตัวสองตัวล่างนะคะมาไม่ครบนะคะมาที่ตัวชนนะคะอ่าส่วนงวดนี้เขาชนกันก็มานะคะมาครบเลยนะคะทั้งสองตัวล่างกับตัวชนนะคะส่วนงวดนี้ชนนะคะก็มาครบเลยกับสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชมอ่างวดนี้ก็ยังชนนะคะก็มาครบสองตัวล่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้นะถ้าเราเอามาดู สูตรเก่าของเขาสูตรนี้นะคะก็จะเป็นเก้าศูนย์ค่ะ ที่สูตรใหม่ที่เรามาหานี้นะก็จะเป็นสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ที่เราที่เราหาใหม่นะแต่ถ้าเราเอาตัวนี้มาจับตัวเลขสี่นะคะทำไมถึงพี่ช้างถึงเอาเพิ่มแต้มนะคะตัวนี้มาจับตัวเลขสี่ตัวนี้มาจับตัวเลขเก้านะคะท่านผู้ชมอ่าก็มาจับตัวเลขแปดบ้างนะก็เลยมีเพิ่มแต้มแบบนี้นะคะอ่ะก็เลยเพิ่มเติมแบบแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมนะอ่าท่านใดชอบค่อยตามนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าเรามาดูสูตรสองตัวล่างที่เรามาหาใหม่นี้นะคะเขาไม่ชนกันค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้ไม่ชนกันนะคะ อ่าถ้าเรามาดูนะคะสูตรนี้นะจะมีแค่สามตัวนี้เองนะคะเขาไม่ชนกันแต่ว่าอาจจะชนกันที่ตัวเลขสี่ค่ะท่านผู้ชมอ่าตัวเลขสี่นะคะ อ่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมละค่ะนะคะ แต่อันนี้ที่ช้างเพิ่มเติมเข้าไปค่ะไม่เกี่ยวกันนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะท่านผู้ชมก็ ลองดูที่ แบบนี้นะคะเพราะว่าเขาชนกันที่ตัวเลขสี่เนาะ ลองดู ลองดูตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ อ่ะแบบนี้ก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชม เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกอันใดเนาะ นะคะอ่ะแล้วแต่ชอบค่ะท่านผู้ชม อ่ะลองดูวิธีการเดินของเขาสักหน่อยนะ อ่ะมุมด้านด้านล่างนะคะด้านบนนะคะอ่ะด้านล่างนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมาด้านบนนะคะท่านผู้ชมถ้ามาด้านบนก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วแต่ชอบค่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ